วิธีแก้ไขเตาอบไมโครเวฟเสียงดังเบื้องต้นนะครับ เราจะมาดูตรงพัดลมนะครับ อันดับแรก นี่ครับใช้มือหมุนดูก็จะมีเสียงนะครับ ไม่เงียบนะครับ ก็จะมาสังเกตตรงมอเตอร์เลยนะครับ นี่ครับก็จะใช้น้ำมันอเนกประสงค์นะครับ ผมใช้ WD-40 นะครับในการฉีดเข้าไป บริเวณแกนนะครับ ฉีดเข้าไปตรงแกนมอเตอร์นะครับ นี่ครับมันจะเป็นบูชนะครับด้านใน เกิดจากน้ำมันแห้งนะครับ มันทำให้เกิดการเสียดสีของแกนและบูชนะครับ อีกจุดหนึ่งที่จะฉีดเข้าไปก็ตรงแกนด้านหน้านะครับนี่ครับเล็งเข้าไปก็มีแกนนะครับ ฉีดเข้าไปตรงโคนแกนเลย ระหว่างบูชกับแกนนะครับ ฉีดน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปเลยนะครับมาหมุนดูครับ มันก็จะเงียบเลยนะครับ สังเกตได้เลยนะครับนี่ หายไปแล้วครับเสียง แล้วก็มาเปิดดูครับ มาลองใช้งานดูนะครับ นี่ครับก็จะไม่มีเสียงเลย นี่ครับเงียบเลยนะครับ นี่ก็เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ สำหรับไมโครเวฟเสียงดังนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ สามารถทำเองได้ง่ายๆเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ท่านใดมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ